ระยะเวลา สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมงที่ท่านได้เข้าอบรมแล้วก็ได้ไปฝึกงานนะครับ ทั้งหมดเหล่านั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ท่านจะได้เรียนรู้จากของจริงจากนี้ไป ผมเชื่อว่าแต่ละวันนะครับแต่ละชุมชนที่ท่านได้เข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ไปปฏิบัติหน้าที่ด้วยนั้นจะเป็นตัวกระตุ้นให้ท่านได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับให้กับรุ่นต่อๆไป
ทำเชิงนโยบายของท่านรัฐมนตรีในการแก้ไขปัญหาวิกฤตประชากรด้วยนโยบาย ห้าคูณห้า ฝ่าวิกฤตประชากร ซึ่งมียุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนงาน ห้า ยุทธศาสตร์ ครอบคลุมประชากรในทุกช่วงวัย ได้แก่เสริมพลังวัยทำงาน เพิ่มคุณภาพและผลิตภาพในเด็กและเยาวชน สร้างพลังผู้สูงอายุ เพิ่มโอกาสและสร้างเสริมคุณค่าของคนพิการ และสร้างระบบนิเวศที่เหมาะสมเพื่อพัฒนาความมั่นคงของครอบครัว
เข้าร่วมโครงการนี้เพื่อนำองค์ความรู้ทุกอย่างไปช่วยเหลือผู้สูงอายุในชุมชนของดิฉันให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
สวัสดีครับผมนายภาวินลีลาคุณารักษ์นะ ผู้บริหารคุ้มครองสิทธิผู้สูงอายุ
คุณกำลังใจนะคะที่ได้โครงการนี้ค่ะมอบให้โรงปฏิบัติงานนะคะ จะประกอบไปด้วยตราสัญลักษณ์ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะป้ายชื่อด้วยค่ะ แล้วก็มอบกระเป๋านะคะปฏิบัติงานภายในเป็นอุปกรณ์ปฐมพยาบาล เครื่องตรวจวัดความเค็มนะคะ คุณอัศนีคาวัน
โอ้ยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งมากเก่งมาก สองร้อยสี่สิบชั่วโมงไม่ใช่น้อยครับวันนี้ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับเรามีความยินดีที่จะนำเสนอบุคลากรที่สำคัญของกระทรวงเราทั้ง สามสิบห้า ท่านนะครับที่ผ่านหลักสูตรการคุ้มครองและบริบาลสิทธิผู้สูงอายุนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ทั้ง สามสิบห้า ท่านนี้เป็น สามสิบห้า ท่านแรกของโครงการที่กระทรวงพม.เรานั้นที่จะเดินตามกรอบนโยบายใหญ่คือ ห้าคูณห้า ฝ่าวิกฤตประชากร การทำงานของทั้ง สามสิบห้า ท่าน ไม่ใช่เป็นเพียงการดูแลมิติใดมิติหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ แต่เป็นการดูแลในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ สภาพแวดล้อมของผู้สูงอายุนะครับ รวมไปถึงการใช้เทคโนโลยีต่างๆ ให้ครบทุกมิติของผู้สูงอายุหนึ่งคน เราหวังเป็นอย่างยิ่งครับ ว่าการทำงานของทั้ง สามสิบห้า ท่านนี้จะได้รับการขยายผลต่อไปในวงกว้าง โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะเพิ่มจำนวนจาก สามสิบห้า คนเป็น สามร้อยสี่ ท่าน และภายใน สี่ ปีของรัฐบาลนี้ เราจะเพิ่มให้ได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าราย
การก็คือทำยังไงให้ผู้สูงอายุของเรามีสุขภาพกายใจที่ดี แล้วก็มีช่วงป่วยให้สั้นที่สุดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหลักใหญ่ ด้วยเหตุผลอันนี้เองนะครับ เราจึงจำเป็นที่จะต้อง เพิ่มจำนวนผู้บริบาลผู้สูงอายุ
โครงการนี้เนี่ยเราก็เริ่มจากการไปนำเอาสมาชิกหรือลูกหลานนะที่อยู่ในชุมชนน่ะที่มีคุณสมบัติพร้อมแล้วก็มี ความพร้อมที่จะทำงานกับผู้สูงอายุในชุมชน ก็นำมาอบรมทั้งภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติ แล้วก็วันนี้ประสบความสำเร็จในเบื้องต้นก็คือทุกคนได้ผ่านการอบรมเรียบร้อยแล้ว